ผมรู้แล้วโดดมาประกอบตรงนี้
อืมโอ้ ไป
นี่คือไปเตียเจียงกวยจอกสองดาลิ
เออ
จอกเลย
ไป
ดูดะยี่ท้ายกงโรงยี่หรือ
ได้หรอ
เกียกันนั่นโล
โอเคครับไป เรา ไม่เหมือนกับไปเที่ยวนะครับตอนนี้ ยาวไปเลย เออ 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 นะครับบรรยากาศ
ไปกันเลย
เออ ปลอดภัยไหมเนี่ย <laughs> ตาเรือจมงานเข้าเลยนะครับ อ่า อืม ห้ามจมเรือเลย ทั้งชีวิตนี้ฝากไว้กับเรือลำนี้นะครับ <laughs> นะครับ อ่ายังไงก็อย่าเปียกแต่คนห้ามเปียกกล้อง
ว่าว่าไปกระบือทางกองไงนะกันนะฮะไหม
แม่นบอก
ระพัก
อ๋อ นะครับ ตอนนี้กำลังจะไปตัดหญ้านะครับ กำลังจะไปตัดหญ้า ข้างล่างนี้มีแต่ข้าวนะครับ ข้างล่างน้ำนี้มีแต่ข้าว เพราะว่าน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมน้ำท่วม เออ เป็นบรรยากาศนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับ เรามาตื่นเต้นกันนะครับตอนนี้ เออยาวไปเลยครับ เออ นานแล้วนะไม่เคยนั่งเรือนะครับ ตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับตอนนี้ก็โตแล้ว จนมีจนมีครอบครัวแล้วครับก็ นะครับ <laughs> แต่ตอนนี้ทำไมรู้สึกเกร็งๆ <laughs> เกร็งกล้องยังไงไม่รู้นะครับ เฮ้ยจะเมาเรือไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห นะครับ โอ้ โอ้โห
อันนี้พายเรือตัดหญ้าน้ำท่วมของจริง
จะเมาไหมเนี่ยครับนี่ควานเขียวจะเมาไหมเนี่ย เหมือนมันรู้สึกเวียนเวียนยังไงไม่รู้นี่ครับนี่ นานแล้วนานมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่ควานเขียวตอนเด็กๆนะครับก็ พ่อ นะครับสอนทำมาหากินนะครับ ใน ทางเรือหรือทาง เรียกว่าประมงครับจับปูจับปลาหรือในการใส่ตะข่ายนะครับ ตั้งแต่นั้นก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้นั่งเรือนะครับ นี่ มาสถานการณ์ตอนนี้นะครับเป็นสถานการณ์ที่นะครับ โอ้ สุดยอดมากๆเฮ้ย <laughs> ตื่นเต้นนะครับ
ถ่ายตา
พายเรือนี้พายเรือมาตัดหญ้านะครับ ให้น้องช้างนะครับ ดีกว่าดีกว่าปล่อย ให้หญ้านะครับ เสียทิ้งนะครับพี่ควานว่าก็เลยนะครับ ตัดสินใจมาตัดหญ้าให้น้องช้างนะครับ
ประหยัดแรงครับดีกว่าเบรก
อืม
เพราะว่าพายเรือง่ายกว่า
อืมพายเรือ
เราไม่ต้องแบกให้เหนื่อย
อืม โอ้มีโลงด้วย เดี๋ยวเอาเอาควานเขียวมา มาไว้ในในเขียงนานี่ก่อน อืม นี่ครับหญ้าครับที่ปลูกไว้ทางพี่ควานนะครับ ปลูกไว้ ยังไม่มีโอกาสตัดเลยนะครับ เป็นเป็นตอแรกนะครับ ทางนี้ทางนั้นปล่อยไว้ก็เดี๋ยวจะ ทิ้งซะเปล่านะครับ ประมาณนี้ดีกว่าตายทิ้งนะครับ โยโยโยเฮานิ่งเฮา โอเค โอเคครับ โอ้เดี๋ยวขออนุญาตนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้ พี่ควานไปตัดก่อน ช้างชื่ออะไรนะครับ
พังตัวทอง
พังบ่อทองนะครับโอ้วะ
พังตัวทองแล้วก็พัง พังชนะเหมือนกัน
อืม
เจ้าของเดียวกัน
อืม
เชอรี่ก็ตายไปแล้ว
เนาะ อ่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้พี่ควาน มาตัดหญ้านะครับ มาตัดหญ้าน้องช้างนะครับ พี่ควานมาตัดหญ้าให้น้องช้างดีกว่า ปล่อยให้หญ้า เสียนะครับ ปล่อยให้หญ้าตายทิ้ง มันเขียวก็เลยมาเที่ยวด้วยนะครับ มาเที่ยวครับมาเที่ยว <laughs> เออ อันนี้เป็นรอบรอบนี้เป็นรอบที่ ที่สามนี้นะครับ รอบที่สี่ นะครับ พี่ควานมาตัดหญ้าให้ช้างนะครับ โอ้ น้ำท่วมน้ำท่วม อืม อืม อืมอืม ก็เมื่อกี้ได้ถามนะครับ ได้สอบถามพี่ควานนะครับ ดีกว่าปล่อยให้ตายทิ้งนะครับ ดีกว่า เพราะว่า น้ำนะครับ ก็ยังท่วมอยู่นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนไม่เหี่ยวแบบนี้นะครับ แต่ก่อนนะครับ แต่นี้ไปไปมาก็เริ่ม ผิวเอ้ย ใบครับ เริ่มตายนะครับ ก็เลยตัดสินใจพี่ควานก็เลยตัดสินใจมาตัดนะครับ นะครับ เสียดายนะครับ เสียดาย อืม อืม แล้วรอบนี้นะครับ มีแต่น้ำทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ ไม่มีน่าจะไม่มีไอ้เข้อ่ะดิ <laughs> นะครับตอนนี้ควานเขียวอยู่นะครับ โอ้สุดยอด เป็นบรรยากาศนะครับ หาซื้อไม่ได้ครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ ต้องหาด้วยตัวเองนะครับ แม่ แม่ โอ้น่าจะมีอะไรมานั่งโอ้โหชนแก้วอยู่ตรงนี้นะนี่น่าจะ คืออยู่ โอ้สุดยอดจริงครับ สุดยอดมากเลย ก็ถ้ายิ่งพูดไปแล้วก็ยิ่งแต่นะครับ ถ้ายิ่งเรายิ่งแต่คิดไปแล้วมันก็นะครับ สถานการณ์อย่างนี้ไม่มีไม่มีใครให้เกิดอยากให้เกิดนะครับ ถ้าในเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็มีแต่ให้กำลังใจนะครับ ซึ่งกันและกันนะครับ อืมน้ำท่วมข้าว ท่วมหญ้า อือหือ อืม ยอดยอดครับ ที่ทุกเวลาเลยนะครับ ทุกที่ทุกเวลา ควานเขียวพูดหมายถึงควานเขียวนะครับ เพราะว่านานแล้วควานเขียวไม่เคย นั่งเรือนะครับ ก็เลยอยากนั่งเรือมาเที่ยวบรรยากาศนะครับ <laughs> เออเที่ยวอยู่หมู่บ้านช้างตัวเองนี่แหละครับ ไม่ต้องไปเที่ยวไกลหรอกครับ <laughs> แล้วก็ให้กำลังใจพี่ควานด้วย พี่ควานจะได้มีเพื่อนนะครับ มีเพื่อนที่มาตัดหญ้าครับตอนนี้ มีเพื่อนคุย จะไม่ว้าเหวนะครับ <laughs> พี่ควานจะไม่ว้าเหวนะครับ สัญญาณชัดไหมครับท่านผู้ชมนะครับ สัญญาณตอนนี้ชัดไหมครับ ไม่ได้มาสองคนนะครับ ตอนนี้มาห้าสิบสามท่านนะครับ มาให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้นะครับ โอ้สวัสดีนะครับ อืม อืม ลมแรงไหมครับ ลม อืม แรง โอ้สุดยอดสุดยอด นี่นะครับ สวัสดี <laughs> ก็ ตอนนี้ถามว่าหนาวไหมนะครับ ไม่หนาวครับ แต่เย็นนะครับ เย็นครับพี่กิ่งครับ เย็นมากๆเลยนะครับ พอดีนะครับ ควานเขียวใส่เสื้อกันหนาวมาด้วยนะครับ โอ้ถ้าไม่ใส่เสื้อกันหนาวมานะครับ น่าจะตัวสั่นเลยครับ ตอนนี้ดีเขาดีนะครับ ใส่เสื้อกันหนาวมา นี่ <laughs> สุดยอดนะครับ สุดยอดนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ยิ่งกว่าสุดยอดนะครับ ก็คือยอดอ่อนนี่แหละครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ มาหาชมยากนะครับ มาหาเที่ยวยากครับ บรรยากาศ นะ เราต้องมาหาด้วย เราต้องหาด้วยตัวเองนะครับ เป็นบรรยากาศแบบ นะครับ โอ้พายเรือมาตัดหญ้าให้น้องช้างนะครับ อืมรอบนี้เป็นรอบที่สามแล้วนะครับ ถ้าแบกก็จะไกลนะครับ ถ้าแบกไป ถ้าแบกไปก็กว่าจะ โอ้ นะครับ อืม เพราะว่าพี่ควานเสียดายหญ้านะครับ กลัวหญ้า เพราะว่าพี่ควานเสียดายหญ้านะครับ กลัวหญ้าตายทิ้งนะครับ ก็เริ่มจะเหี่ยวแล้วครับ ก็เลยตัดสินใจมาตัดนะครับ พี่ควานก็เลยตัดสินใจมาตัดให้น้องช้างนะครับ อ่า อืม
แต่ก็ลูกผมไม่เที่ยวตัวกันก็เนี่ยแบบไม่ยิบเลย
ไปด้วยครับ เออ โอ้พี่ควานว่าจะเอาอีกเที่ยวหนึ่ง ว่าจะปล่อยให้ควานเขียวทิ้งทิ้งควานเขียวอยู่นี่มาบอควานเขียวบอหารอยู่เด้อ <laughs> เขียวขับไปด้วยครับ เออ พี่ควานว่าจะกลับมาเอาอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ อืม อืมครับ อืม น้ำนะครับ น้ำชี น้ำชี น้ำมูล อืม นะครับ บ่อ น่าจะเป็นบ่อทองที่ แม่ของ อะไรนะครับ แม่ของอะไรนะพี่ควาน อืม โอ้ ครับพี่ควาน ช้างชื่ออะไรนะลืมแล้ว
พังบ่อทอง
พางบ่อทอง
เพาะได้หนึ่งปี หนึ่งเดือน
ตั้งท้องแล้ว
อืมปีหน้าก็จะได้รับข่าวดีประมาณเดือนเม่ษาพฤษภา
เอ อ ครับที่ชื่อลูกเขาชื่ออะไรนะ
ลูกเขาชื่อคำคูณ
คำคูณแสนคูณ
แสนคูณใช่
อ๋อนะครับ
พี่น้องคำคูณแสนคูณ
นะครับแม่ของ
ที่สามที่อยู่ในท้อง
แม่ของแสนคำเอ้ยแสนคูณนะครับกับคำคูณนะครับนี่นะครับเป็นพี่ควานของ ช้างชื่อบอบอทองใช่ไหมครับ
โบทองใช่แล้ว
นะครับบอทอง นะครับอ่าโอ้ขอบคุณนะครับ โอ้เอาเรือมารับควานเขียวด้วยปั๊บปั๊บปั๊บเขานี่เขาเขาเขาโยโยโย ตีลังกาเด้อมาเออ โอ้ตื่นเต้นมากๆเลยครับ ตื่นเต้นจริงๆโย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 เขานี่เขา อ๋อ อืม ว้า <laughs> ว้า ยิ่งกว่าตื่นเต้นก็ได้ขี่เรือนี่แหละพี่น้องเอ้ย ว้า เออสุดยอดบรรยากาศ อืม นะครับ ยิ่งกว่าสุดยอดก็ได้นั่งเรือนะครับมาตัดหญ้ากับ เป็นกำลังใจให้พี่ควานนี่แหละครับ ยิ่งกว่าสุดยอดนะครับ <laughs> ตื่นเต้นมากครับตอนนี้ ควานเขียวอยู่บนเรือนะครับ สุดยอดนะครับ โอ้ให้กำลังใจพี่ควานนะ
น้ำเพิ่งลดได้สามสิบเซนหลังจากท่วมมาเป็นสองอาทิตย์
อืม
ก่อนสูงกว่านี้น้ำท่วมสูงกว่านี้
ครับ น้ำก็เพิ่งลดนะครับน้ำนี่ครับ นะครับ น้ำเพิ่งลดนะครับ อืม
น่าจะเป็นทะเลสาบเหมือนเดิม
เออ เป็นอะไรอย่างนี้เสียวๆยังไงไม่รู้ครับ เกร็งนะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับ อ่า นะครับ เอ่อ นะครับมาตัดหญ้าให้ช้างครับมาตัดหญ้าให้น้องช้างนะครับ ก็แต่ควานเขียวไม่ได้มาตัดนะครับควานเขียวมามาเป็นกำลังใจนะครับควานเขียวมาเป็นกำลังใจให้พี่ควานนะครับ ก็พี่ควานก็ เอ่อมาตัดคนเดียวนะครับแต่ควานเขียวเห็นนะครับก็เลยมาเป็นเพื่อนนะครับมาเป็นเพื่อนมาให้กำลังใจนะครับแล้วก็ได้มาเที่ยวด้วยครับได้นั่งเรือ นะครับ <laughs> เนี่ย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 อย่าโยกเด้ออย่าโยก โอ้ เออต้องช่วยพายเรือด้วยสิ ตอนนี้ไม่กล้าขยับตัวนะครับพี่คิง เกรงตัวมากเลยครับตอนนี้เพราะว่าถ้าไม่ได้ถือกล้องนี้ก็จะนั้นอยู่ครับแต่ถือกล้องแล้วกลัวครับ เลยไม่กล้าเกรงตัวนะครับเออ ไม่กล้าขยับตัวเท่าไหร่ครับ นะครับ บรรยากาศแบบอืม ข้ามทะเลไปตัดเลย <laughs> นี่แหละมีที่เดียวนี่แหละครับ เอ้ ถ้าน้ำไม่ท่วมก็ไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้ครับถ้าน้ำไม่ท่วมนะครับ ก็ไม่เจอบรรยากาศแบบนี้นะครับ พอน้ำท่วมแล้วนะครับก็ยิ่งแต่คิดมันก็ยิ่งแต่นะครับ ก็ต้องนะครับปล่อยไปตาม ตามกาลเวลานะครับสู้ๆต่อไปนะครับพี่ควาน อืม เปลี่ยนบรรยากาศจากขี่ช้างมาขี่เรือแทน เออใช่ครับพี่เอ่อ อรวีนะครับใช่ครับตอนนี้เปลี่ยนจากขี่ช้างมาเป็นขี่เรือนะครับ อืม นะครับ นี่ยาวไปเลยถึงแล้วครับถึงฝั่งแล้วนะครับปลอดภัยดีนะครับ โอ้ ถึงฝั่งแล้วโอ้โด เนี่ยผมทำบุญพังเชอรี่ตอนที่แรกที่ละ
ไปหนูย้อนนะ
ก็โดยพี่โน โอนยันให้กับสะพานบุญน้อย โอ้เลย
มามามา
โอ้ ครับสัญญาณไม่ดีครับ โอ้สัญญาณกำลังมานะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ ให้งงๆกันหนู โอ้มาอีกแล้ว นะครับก็ไม่มีสัญญาณครับ ขอโทษขออภัยนะครับจั่วมันจั่ว ขอโทษขออภัยนะครับจั่วมันจั่ว อืม อืม <laughs> สัญญาณนะครับไม่กำลังมานะครับก็ ก็ดีโอเคครับก็พี่ควานก็ดูแล บ่อบ่อทองเนาะ มันเชียงให้ จบดีกว่า เพราะว่าสัญญาณไม่ดีครับโทษขออนุญาตนะครับขอโทษขออภัยนะครับ โอเคขอบ
จำ เยอะเยอะไฟทุกแก้วเยอะ
โอเคครับก็ควานเขียวก็จะได้มอบนะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีครับท่าน ร่วมทำบุญนะครับกับพังเชอรี่นะครับพอดีควานเขียวก็ ถามไปถามมาก็เป็น นะครับพี่ควานที่เลี้ยงเชอรี่ด้วยนะครับตอนที่จากไปนะครับควานเขียวก็ขอบคุณครับ
อ่า นี่
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับอืมนี่นะครับขอบคุณนะครับสำหรับเป็นสะพานบุญให้นะครับ
อืมนะครับ ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็ ช่วยร่วมทำบุญพังเชอรี่นะครับก็เก็บไว้เลยนะครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ โอเค โอ้สัญญาณโอเคครับสัญญาณก็ยังมีอยู่
เดี๋ยวจะไปตัดหญ้าอีกเที่ยวนะครับ
โอเคครับ ครับผมตัดหญ้าต่อเลยครับพี่ควาน
ครับ
สู้ๆครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมจะไปตัดหญ้าอีกรอบแล้วนะครับ นะครับ สัญญาณไม่ดีนะครับสัญญาณนะครับ ต้องขอโทษขออภัยครับพี่ควานจะไปตัดอีกรอบแล้วนะครับ อืมครับนู่นครับไปตัดฝั่งนู้นนะครับ โอเคครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ อืม